All Entertainment เล่นใหญ่จัดเต็มเฟ้นหาศิลปินนักร้องหน้าใหม่ของไทย The Final Audition เพื่อก้าวสู่การเป็นศิลปินเต็มตัว ซึ่งในรอบ Final Audition โดยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง เจ็ด ท่าน รวมสุดยอดนักร้องนักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ของเมืองไทยมาเป็นกรรมการ พร้อมคอนเสิร์ตสุดมันจากศิลปินอาทิเช่นวง Seven Day Casey ปราโมทวิเลปนะ โบกี้ดอ วงออไนและอีกมากมาย พร้อมทั้งค่ายพันธมิตรอย่าง เอ อาร์ Entertainment โดยคุณนพดลแป้นวง และครูไอซ์ผู้บริหารค่ายนำทีมศิลปินในค่ายมาร่วมแสดงมินิคอนเสิร์ต โดยส่งเฟิร์สจักกิจและเกลออรุณกมลขึ้นทำการแสดงด้วย
เรามีโอกาสที่จะ หาศิลปินใหม่นะคะ หน้าใหม่ๆที่ วัยรุ่นที่คิดว่า ใน ONCEALL Entertainment เรา จะเป็นการจัดคอนเสิร์ตหลายๆที่เราเชื่อว่าเราก็อยากพัฒนาเด็กรุ่นใหม่มาแจมกับรุ่นใหญ่ระดับยุค เก้าสิบ แปดสิบ อะไรเนี่ยคะให้ให้เขามีประสบการณ์มากขึ้น เราเชื่อว่าการแข่งขันวันนี้มันทำให้เด็กกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะประมาณ แปดร้อย คนเราคัดเหลือประมาณ สิบแปด คนวันนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็จะเป็นคัดเลือกประมาณ สาม คนที่เข้ารอบ แล้วก็จะมีทางพี่เวสป้าเป็นคนทำเพลง แล้วก็พี่ปราโมทช่วยทำเพลงให้ในค่าย ONCEALL Entertainment ค่ะ
ครับวันนี้นอกจากคนที่ได้รางวัลจากวันนี้แล้วผมก็จะมองหาบางทีคนที่ไม่ได้รางวัลแต่ว่าเข้าตาทางเรา หรือว่าทางค่ายผมเองทางค่ายแม็กโปรทีนหรือว่าทางค่าย Once All Music กันนะครับ เราก็จะ collab กันในการร่วมมือกันประสานพลังในการส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ เพราะว่าตอนนี้เรื่องลิขสิทธิ์ตื่นตัวมากนะครับ ประเทศไทยตอนนี้เก็บค่าลิขสิทธิ์ได้ปีละประมาณ ห้าถึงหกพัน ล้านบาทนะครับจากโลกโซเชียล
ครูนสื่อนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ของค่าย ONCEALL Entertainment ครับ
ค่ะ White Perfect Model ค่ะ ก็เป็น ซี อี โอ นะคะสำหรับ เอ อาร์ Entertainment ที่ได้มาจับมือร่วมกับ One All
ผมปราโมทวิริยะนะครับ เป็นศิลปินและนักแต่งเพลงนะฮะ
ครับผมเวสป้าสเตอร์นะครับศิลปินโปรดิวเซอร์และ Executive ครับ
เกณฑ์การตัดสินก็ก็เน้นเนื้อร้องนะคะ แล้วก็วิธีคิดของเด็กด้วยค่ะ แล้วก็เราเชื่อว่าการที่เราเด็กจะสร้างเด็กให้วิธีคิดแง่บวกมากขึ้น แล้วก็เน้นในการให้ด้วยค่ะ เพราะว่าเรา ONCEALL เราเราไม่ใช่ว่าแค่เป็นแค่ค่ายเพลงหรือทำหนังทำซีรีส์อย่างเดียว เราก็ให้สร้างเด็กรุ่นใหม่รักในการให้และการแบ่งปันด้วยค่ะ
ก็ค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกันครับ ก็ ทุกคนก็คือนั่งดูกัน เป็นวันๆเหมือนกันว่าจะได้คนที่ดูเหมาะสมที่จะเป็นศิลปินมากที่สุด เพราะว่าเราไม่ได้เอาแค่เรื่องร้องนะครับ เราเอาทั้งเรื่องของ performance ด้วย เอาทั้งเรื่องของภาพรวมด้วยต่างๆด้วยครับ
ก็มีพี่เวสป้ากับพี่ปราโมทร่วมทำเพลงด้วยค่ะ ONCEALL เราก็ไม่ได้มีทำแค่เพลงนะคะ เราเป็น Entertainment เราก็จะทำพวกซีรีส์ด้วยค่ะ น้องๆที่เอ่อเป็นอยู่ในค่ายอยู่แล้วก็มีวง All Night ที่เรากำลัง ปั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็มีน้องเจลีนค่ะ แล้วน้องน้องเบนด้วยค่ะ ที่อยู่ในค่ายเราตอนนี้ค่ะ
ก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่นะคะ วันนี้ได้โอกาสแล้วก็สู้ให้เต็มที่นะคะ สู้ๆคิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะ ทำได้แน่ๆค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆนะครับที่ เป็นผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับ ก็ ต่อให้ไม่ได้ผลออกมาเป็นยังไงนะครับ ยังไงวันนี้เราได้ทำโอกาสของเราแล้ว เราได้เป็นนักร้องแล้วนะครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับ
จริงๆแล้วก็คือเราต้องดูจากตรงนี้ครับว่าเขาถนัดเพลงด้านไหนแล้วก็บุคลิกเป็นยังไงฮะแล้วก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าเขาจะเหมาะกับเพลงแบบไหน
อ่า ครับส่วน
และและแล้วก็ต้องสัมภาษณ์เขาด้วยว่าเขาชอบสไตล์ไหนอะไรยังไง
อ่าสองของผมก็จะมีสองแบบนะครับเพลงก็จะมีแบบที่วัดตัวตัดเลยก็คือให้เขาส่งมาว่าเขาชอบแบบไหนสไตล์ไหนกับเพลงที่เราทำไว้แล้วเพลงป๊อปที่มันให้เขาลองร้องดูซิให้ลอง test ดูที่ว่าเพลงบางเพลงเนี่ยใครร้องก็ดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับโบกี้ดอนนะครับผมเมื่อกี้แอบฟังน้องๆร้องให้คนละให้ฟังคนละประโยคละ มีแววหลายคนหน่วยก้านดี รับรองนะครับว่ามีหลายคนที่น่าจะดัง จากนี้ไป ผมไม่ได้ตัดสินนะครับวันนี้ผมเอ่อมาร้องเพลงแล้วเฉยๆต้องถามกรรมการว่าจะยากไหมอะไรเงี้ย
ค่อนข้างยากแน่นอนที่ยากมาตั้งแต่รอบแรกแล้วรอบนี้ยิ่งหนักเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็โอเคฮะเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้ง สิบห้า คนนะครับ ผมก็หวังว่าน้องๆ จะตั้งใจและทำได้ดีนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็อยากจะฝากนะฮะคือทางค่าย ONCEALL นะครับไม่ได้มีแค่นี้นะฮะยังมี ONCEALL Tour ด้วยฮะจะเป็นรายการนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอกาสนี้ก็ขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมในการ กับน้องๆวันนี้นะคะ ก็ ONCEALL Entertainment เราก็ ยินดีนะคะ กับน้องๆที่มาร่วมในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ มันจะมีคอนเสิร์ตในปีนี้หลายครั้งนะคะ เราก็จะให้เด็กๆไปร่วมในกิจกรรมคอนเสิร์ตด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้เราก็มีศิลปินที่เรากำลังทำเพลงให้อยู่ก็มีออนไนท์นะคะ วงน้องใหม่ แล้วก็มีน้องเจลีน น้องเบนนะคะ ก็มีพี่ป๊อกกี้ นะคะ แล้วก็จะมี เรื่องของ Once on Tour ด้วยนะคะ มีพี่สลิมแชมป์นะคะ แล้วก็ พี่ป๊อกกี้ด้วยนะคะ น้องอาร์ม
ปัดปรมัต
ปรมัตด้วยนะคะ ก็ฝากฝาก ONCEALL Entertainment ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพียงดาวสุรศิลวิสุทธิ์ชื่อเล่นชื่อว่าจายี่นะคะ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ดีใจด้วยค่ะที่ได้เข้ารอบในรอบนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทราภาริมธีรกุลนะคะ อายุ สิบหก ปี ชื่อปอปอค่ะ ความรู้สึกวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นหนึ่งใน สิบห้า คนสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์พวกเราในวันนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อของขวัญนะคะ ชื่อชยานุท้าวจันทร์อายุ สิบห้า ปีค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ติด สิบห้า คนนะคะ วันนี้ก็ไม่ขออะไรมากนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ของขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกรวีมาสึนาลีนะคะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยค่ะ อายุ สิบเก้า ปี ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการออดิชั่นครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายเกตินคำแย้มครับ ก็ดีใจที่ได้มาประกวดงานนี้และเข้ารอบถึงขนาดนี้ครับ ยังไงวอนเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายชัชวาล บุญสิทธิรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเพนครับผม อายุ สิบเจ็ด ปีครับผม วันนี้รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตกใจเหมือนกันครับผมที่ได้เข้ารอบ final นี้ แล้วก็ฝากทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผมเคนโดนะครับนายทศวรรษไซคำอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ วันนี้ก็ ผ่านรอบ final ก็ไม่คิดว่าจะผ่านเหมือนกัน ก็ขอทุกคน เป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สุพิมพ์นะคะ นางสาวทิติรัตน์พานะสุวรรณค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ก็ในวันนี้นะคะก็ผ่านเข้าสู่รอบ final ทั้ง สิบห้า คนแล้วนะคะ ความรู้สึกในวันนี้เนี่ยก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สิบห้า คนด้วยนะคะ
อ่าสวัสดีครับ ชื่อโจวี่นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ผ่านได้เข้ารอบ สิบห้า คนนะครับ ก็วันนี้ก็ยังไงก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟย์นะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ดีใจที่ได้เข้ารอบมาเป็น สิบห้า คนสุดท้ายนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้พวกเรา สิบห้า คนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมออกันกิติโชคสุดดีนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้เข้ามาประกวดในรอบ final นะครับ แล้วก็ดีใจ กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายณภัทรจีรธวชัย ชื่อแพท เอ่อก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เข้ารอบ สิบห้า คนสุดท้ายนะครับ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพอลชื่อจริงนายชินวุฒิเอื้อไพจิตรกุลนะครับ ผมรู้สึกดีใจและประทับใจที่ผมได้มาที่นี่นะครับ แล้วก็ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับ การได้เข้ารอบมาในรอบนี้ ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ฝากกรรมการทุกๆท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อภูรินทร์ทวีพิรดีวิชาครับ ชื่อเล่นชื่อไดมอนด์ครับ รู้สึกแปลกใหม่มากครับที่ได้มาในเวทีวันนี้นะครับ ก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังมีวันวานให้เราได้นึกถึงตลอด แม้เรื่องเราจบไป แค่ได้คิดถึงมันก็พอ และจะไม่มีวันลืม รอยยิ้มที่สวยที่สุด กอดนั้นช่างแสนอบอุ่น ทุกๆช่วงเวลา ยังคงยิ้มทั้งน้ำตา
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้รักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่จะไม่ได้รักก็แค่นั้น ยอมจำใจ ไอ้คำว่าลาก่อน ใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป กับความจริงว่าฉันมันไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้เธอไม่รั กัน